สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวภาระวี จิตรไธสง ครูผู้สอนในกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการ จะมาพูดด้านผลสัมฤทธิ์ที่เกิดขึ้นจากผู้เรียน ผลจากการจัดการเรียนการสอน จากการวิพากษ์ของกลุ่ม พี แอล ซี สิ่งที่ข้าพเจ้าพบคือ ผู้เรียนมีความท้าทายในการเรียนรู้ ทำให้มีทักษะการคิดวิเคราะห์ รวบรวมข้อมูล จำแนกข้อมูล ลำดับความข้อมูลที่สำคัญ เชื่อมโยงความสัมพันธ์จากข้อมูลเดิมเพื่อสร้างความรู้ใหม่ มีทักษะการใช้ชีวิต คือการทำกิจกรรมกลุ่ม และมีการทำกิจกรรมกลุ่ม มีการแสวงหาความรู้ นำความรู้ที่ได้มาเชื่อมโยงความรู้เก่าให้เป็นความรู้ใหม่ นำทักษะกระบวนการความเชื่อมโยง แล้วก็มีการแสดงผลการศึกษาออกมาคือการทำเป็นแผนผังความคิดอย่างสร้างสรรค์ และนำเสนอผลงานหน้าชั้นเรียนแก่กลุ่มเพื่อน ด้านความรู้ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หกทับแปด จำนวน สามสิบสี่ คน มีผลการประเมินงานกลุ่ม การปฏิบัติงานกลุ่มของนักเรียนในระดับคุณภาพดีมาก จำนวน สามสิบสี่ คน คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย มีผลการประเมินงานรายบุคคล ซึ่งเป็นแผนผังความคิด อยู่ในระดับคุณภาพดีมาก จำนวน สามสิบสี่ คน คิดเป็นร้อยละร้อย นักเรียนวิเคราะห์หลักธรรม คติธรรมที่เกี่ยวเนื่องกับวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ผ่านเกณฑ์คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย ด้านทักษะกระบวนการ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หกทับแปด จำนวน สามสิบสี่ คน มีพฤติกรรมปฏิบัติงานกลุ่มของนักเรียนอยู่ในระดับคุณภาพดีมาก จำนวน สามสิบสี่ คน คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย ผลการประเมินการนำเสนอผลงานกลุ่มจากเพื่อน กลุ่มเพื่อนประเมินกัน อยู่ในระดับคุณภาพดีมาก ยี่สิบ คน คิดเป็นร้อยละ ห้าสิบแปดจุดแปดสอง และคุณภาพดี จำนวน สิบสี่ คน คิดเป็นร้อยละ สี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งแปด นักเรียนสามารถสืบค้นข้อมูลและรวบรวมข้อมูลนำเสนอข้อมูลได้ และผ่านเกณฑ์การประเมินทั้งหมด คิดเป็นร้อยละร้อย ด้านคุณลักษณะพึงประสงค์ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หกทับแปด จำนวน สามสิบสี่ คน มีพฤติกรรมด้านคุณลักษณะอันพึงประสงค์ อยู่ในระดับคุณภาพดีมาก จำนวน สามสิบสี่ คน คิดเป็นร้อยละร้อย ซึ่งคุณลักษณะอันพึงประสงค์จากการเรียนเรื่องหลักธรรมและหลักธรรมที่สอดคล้องกับวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ในการใฝ่เรียนรู้และมุ่งมั่นในการทำงานผ่านเกณฑ์ประเมินทั้งหมด คิดเป็นร้อยละร้อย ดิฉันนางสาวภาระวี จิตรไธสง ขอจบการ เสนอผลสัมฤทธิ์ที่เกิดจากผู้เรียนไว้ณโอกาสนี้ ขอบพระคุณค่ะ